สินทำอะไรครับ
เก็บพริก โอเค
อาโชว์ซิเก็บยังไง
อืม มันมันมีอันไหนได้อีกไหม
ช่วงนี้เรียนออนไลน์นะคะ เหนื่อยไหมครับวันหนึ่งกี่วิชา
มีห้าวิชา แต่ว่าปหนักเอ้ยปสามปสามเหนื่อยกว่า
หนูปออะไรตอนนี้
ปสี่
ตอนเรียนออนไลน์ปสามเหนื่อยกว่าใช่ปะ
มีเจ็ดแปดวิชาน่ะ
อืม ตอนนี้ดีขึ้น
วันนี้มีห้าวิชา
อืม
แต่หนูก็นึกว่างานงานน้อยๆเนาะงานเยอะมากเลย
อันนี้พามารีแลกซ์หรือพามาทรมาน
พามาพามาอะไรก็ไม่รู้เจ็บเจ็บขาเลยอ่ะน้องโยขวดน้ำใส่หนูอ่ะ
เก็บพริก เก็บพริก จะค่ำแล้ว
พ่อทำอะไรอ่ะ
พ่อดามต้นพริก อืม
ยายไปเก็บพริกเหรอตรงนั้นอ่ะ ทำไมยายไปไกลจัง
พริกนี้ปลูกแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อเจ็บ
ไม่ได้ดูแลไม่ได้ อะไรทั้งสิ้น เห็นไหม
โอ้โหเน่า
เชื้อโรงเชื้อรา ลูกเสียเยอะแยะ ไม่เป็นไรเรากินเองปลอดภัย ไม่ได้ใส่ยา มาเยอะยังครับไหนโชว์สิ โอ้โห กินไม่ทันเอาไปทำอะไรได้ครับลูก รู้ไหม
ฮะ อะไรนะ
เนี่ยเรากินไม่ทันหรอกพริกที่เราเก็บเนี่ย หนูว่าเอาไปทำอะไรได้
เนี่ยจนมันเน่าแล้วเนี่ย
ฮะ ไม่ไม่ที่หนูเก็บในกระป๋องเนี่ยครับ หนูคิดว่าน่าจะเอาไปทำอะไร อันนี้ผมเผ้าแบบว่าตั้งแต่ปิดเทอม
ไม่ได้ตัดหลายเดือน
<laughs> ไม่ได้ตัดเลย ครับ
สองได้ได้น้ำ
โอเค
เอาเอาอันไหนอ่ะ
พริกนี้ก็กินเองนะคะในบ้าน
การหาย
ส่วนใหญ่ก็แค่ตำส้มตำ ตำน้ำพริกอะไรแค่นั้นนะคะ
การหาย การหาย
ไม่ได้ทำพิเศษอะไรเลย แต่อันนี้มีเยอะสงสัยจะต้องไปตากทำพริกแห้ง
อีกแล้ว
อืม มีไม่เยอะค่ะ ประมาณสี่สิบห้าสิบต้น แมลง
เองว่ามันหนีอ่ะ ออกไปออกออกเก็บ เก็บพริก
โอเคค่ะ ให้พี่สินเก็บไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เดี๋ยวแม่ช่วยเก็บด้วย
โอ้ แมลงมัน อยู่ กลิ่นมากเลยอ่ะ
ลอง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  ลองขึ้นไปดูสิ
ดอง
ลองลองสิ
ดองไม่ได้ ดองไม่ได้
เอ๊ะพี่เสือจะต้องยืน ยืน
ยืนไม่ได้อ่ะ
เนี่ย ต่อไปนั่น อย่า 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 พี่ฉิน
วันนี้วันหยุดนะคะ พาเด็กๆมาเที่ยวสวนค่ะ
ไหนอ่ะ
นี่เป็นสวนมะพร้าวนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้สี่โมงเย็นฝนกำลังทำท่าจะตก เดี๋ยวต้องรีบไปเล่น แม่นี่ปั่นจักรยานนะคะ อันนี้ก็จะมีมะพร้าวอยู่ประมาณ น่าจะสี่ร้อยห้าร้อยต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สระนะคะที่ ขุดไว้แล้วก็ ดูดน้ำจากตรงเนี้ย ไปรด รดมะพร้าวในสวนนะคะ ก็ความใหญ่ของสระนี่ก็ประมาณน่าจะสองไร่กว่าๆประมาณนี้นะคะ ก็ ดูแลต้นมะพร้าวได้ตลอดทั้งปี แล้งที่ผ่านมาก็น้ำลดอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่แห้ง งั้นพ่อจ่อยกำลัง หว่านปลานะคะ ตรงนั้นที่ยืนได้คือจะจะขุดแล้วก็ เอาไว้เป็นเหมือนเหมือนเป็นสะพานตรงกลางเห็นไหมคะ
ตกพักตกภาษา
ตรงนี้นะคะ ตรงตรงเนี้ยมันก็จะเหมือนเป็นเนินดินอยู่เหมือนเป็นสะพานก็จะยืนได้ เด็กจะเล่นสระนี้หรือเล่นสระนู้น แต่ไม่ใช่สระที่เราจะเล่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปอีกสระหนึ่งนะคะ มีพี่ศิลป์กับพี่พลอยนะคะ น้องไม่มา น้องพอเห็นท่าฝนจะตกปุ๊บน้องก็ หลบเลย
น้องอ่ะ
<laughs> น้องกลัวฝน น้องกลัวเมฆ อันนี้ อันนี้มะม่วงม่วง จะหมดแล้ว
กลัวฝนกลัวฝนกลัวลม
อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ
เอานี้ไปด้วย
ที่ไว้ดูดน้ำนะคะ
เอาออก ยังไปกัน ทำไมเอาเมื่อกี้เพิ่งที บ่อยอ่ะ ตัดสิ ไปตัดก็ได้ โอ้ my god วันเยอะขึ้นไหมเนี่ย
บอกตายายด้วยขออนุญาตเล่นน้ำนะคะ
วัน
นี่นี่คือสระมรกตนะคะ
วิ ขอลงหน่อยสิ
ดูความใส ไม่รู้ในกล้องจะเห็นความใสไหม ใสมากนะคะ เป็นสีฟ้าเลย
ไม่ไม่ถอดรองเท้าอ่ะ เออถอดรองเท้าข้างล่าง
ถอดเลย ถอดเลยค่ะ อันนี้ที่ขุด ขุดไว้ก็จะเป็นระดับระดับลงไปนะคะ อันนี้ก็ระดับที่หนึ่งเนาะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลงไป แล้วก็มีอีกระดับหนึ่ง มองไม่เห็นนะคะ ก็จะลึกสุดก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ตรงนี้ก็
ดูไม่อันตราย
ที่เด็กๆพอเล่นได้นะคะ
เฮ้ยซากผีเสื้อ
อ่ะรีบเล่นเลยค่ะ
ซากผีเสื้อ ว้าวตรงนี้น้ำร้อน น้องจะรอฟัง
เด็กๆว่ายน้ำเป็นนะคะ เรียนว่ายน้ำมานะคะ แต่ก็ให้ถือห่วงยางด้วย
เอาเลยเอา ไม้อยากโป๊เราได้กระโดดลงมากัน
<laughs>
ปูโป๊ ปูไปปูโป๊ ปูโป๊ ปูโป๊ พี่พลอยตรงนี้น้องอยู่หน้าใช่ไหมยืนได้อยู่ไหมพี่พลอย
อยากลงด้วยอ่ะ
ขอจะ ขอยืนตรงนี้หน่อย ขอยืนหน่อยพี่พลอยมันไม่ให้น้อง
ใสมากเลย สระนี้ก็เตรียมไว้เป็นสระสำรอง ก็คือ ถ้าสระใหญ่ตะกี้น้ำล้นนะคะ ก็จะสูบ น้ำจากสระนี้นะคะ ไปเติมตรงนู้นนะคะ แล้วก็ ไว้รด
เอาสิมาตรงนี้สิ
ต้นไม้ในสวนทั้งหมดนะคะ น้ำใสมาก
พี่พลอยมันเย็นน่ะ พี่พลอยชอบความร้อนจะตาย พี่พลอยรอน้องก่อน กลัว
กลัวอะไร
ก็หนูกลัวนี่
มาเลยก็ตีขามาเลยลูก
เฮ้ยไปด้วย โอ้ พี่พลอยรอ ไปยังถึงแล้ว เมื่อวานเมื่อวานพลอยไปถึงตรงนี้กับ อ้าวช่วยหนูก่อน
เกยตื้น วานเกยตื้น
ไม่ใช่ว่าหนูเป็นพยูน พยูนเกยตื้น
นั่งพักก่อนถ้าเหนื่อยก็พักก่อนลูก
ยัง พี่พลอยอย่าหนีหนูอะ รอด้วย มาสิ โอ้ยอย่า
พี่พลอยอย่าไปลึก พี่พลอยอย่าไปลึกเกินมาทางนี้พี่พลอย มาทางนี้ค่ะ
พี่พลอยกระโดด
ไม่มีผู้ใหญ่ลงไปดูด้วยอย่าไปไกลเกิน
พี่พลอย มารับนะ
ไปเลยลูก
หนูกลัว
กลัวอะไร
พานอยู่ด้วย เดี๋ยวเราไป ไปไปด้วยกัน เอาไปด้วยกันไป ไปด้วย อยู่ใกล้ๆด้วย
ออกมาทางนี้ลูก พี่สินครับ ว่ายมาแค่เฉียงเฉียงทางนี้ก็พอลูกอย่าไปตรงกลางสระ
หนูไปกับพี่พลอย
เนี่ยว่ายตามพี่พลอยไป
หนูเกาะห่วงยางไว้แน่นอยู่ เกาะห่วงยางไว้แน่นอยู่ พี่พลอยช่วยด้วย หมดแรง ขาหมดแรง
หมดแรงหนูก็ขึ้นมานั่งพักก่อนลูก มาเดินดู ใสมากๆ สิบนาทีพอไหมครับ ยี่สิบ กี่นาทีอ่ะ พี่พลอยอย่าไปไกลค่ะ